นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอ เอ็ม Stereo Multiplex ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แต่วันนี้ครับอยู่กับผมพนิเมธตันรักษานะครับอยู่กับผมที่นี่ครับข่าวสารของนนิมก.นะครับทุกแรงวันจันทร์ถึงศุกร์พูดจากันนะครับและก็เอาข่าวมาเอิญบอกกันนะครับอยู่ที่นี่ทุกช่องทางของการสื่อสารที่เอิญจากันได้ ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นวิทยุ เอ เอ็ม Stereo หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับหมุนมาได้ปกติ แล้วไปฟังทางแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์จำมาได้หรือยังหมูเนาะ K U R P L U S แล้วก็หกหนึ่งสอง ดอท คอม นะครับจุด คอม เนี่ยนะครับก็ฟังได้ตลอดเวลาอยู่ที่ไหนก็ฟังได้นะครับอยู่ในรถฟังได้อ่าถ้าเป็นคลื่นนะ ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ฟังกันได้ ในระบบออนไลน์ทั้งหลายทั้งมวลว่ากันไป ดูแลสุขภาพตัวนะครับอากาศเปลี่ยนแปลง สื่อสารกันที่นี่ครับสายตรงมาหาที่ผมก็ได้ข้อมูลข่าวสารนะศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สอง เจ็ด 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 เสิร์ชหาข้อมูลก็ได้พานุเมธตันรักษานะครับก็เพื่อได้มีข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับพยายามจะไปหาพื้นที่หาอย่างต่างๆมา มาเล่ามาสู่กันฟังนะครับ วันนี้มาติดตามข่าวสารนะครับ กับผมพันธเมตรักษาและข่าวสารของทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ จากศูนย์สื่อสารองค์กรของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับน้องสุจิตราหรือน้องอิ๋วนะครับมีรายงานข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ให้เราได้รู้ว่าตลอดสัปดาห์มีอะไรอย่างที่น่าสนใจพ้องหรือว่ามีอะไรอย่างที่คุณผู้ฟังสามารถเอาไปเก็บไปต่อยอดได้เพราะว่ามหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยจะมีองค์ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปฟังไปติดตามกันนะครับไปฟังรายละเอียดข่าวสารต่างๆจากทางทีมของศูนย์สื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
ป้อป้อแต่เจ้านะดูทีวียังอย่างนี้กับข่าวไฟป่าหมอกควันอากาศก็บดีทำให้การท่องเที่ยวบ้านเฮาบดีไปโตย
น่ากะ หูเกาะปัญหาไฟป่าหมอกควันส่วนมากมีสาเหตุจากการเผาในที่โล่งและการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ทางการเกษตรซึ่งในปีนี้หันว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้กำหนดให้พื้นที่ป่ากู้แห่งเป็นเขตควบคุมไฟป่ารวมทั้งใช้ระบบควบคุมการเผาผ่านระบบไฟดีด้วยนะใครมีความจำเป็นต้องเผาวัชพืชในพื้นที่เกษตรต้องขออนุญาตผ่านระบบนี้เพื่อจองการบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยนะ
อืมแล้วจะต้องขออนุญาตได้จากที่ไหนพ่องเนี่ย
แจ้งขออนุญาตได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่หรือมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่โทร ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ แปด กู้วันเวลาราชการที่สำคัญถ้าบ่จำเป็นก็บ่ควรเผาเพื่อเป็นการลดการเกิดปัญหาไฟป่าหมอกควันเพราะหนึ่งคนเผาร้อยคนผิดเสียทรัพยากรป่าไม้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
รู้รอบรอบรู้กับรายการรอบรั้วแม่โจ้
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะสวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะเพิ่งผ่านสงกรานต์กันมาหมาดๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการรอบรั้วแม่โจ้ก็ยังคงออกอากาศเป็นประจำทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะยังอยู่กับดิฉันสุจิตราราชจันทร์จากฝ่ายสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ซึ่งจะนำข่าวสารความเคลื่อนไหวและสาระดีๆของมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาบอกเล่าให้กับท่านผู้ฟังเป็นประจำเช่นเคยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมแรกนะคะที่ดิฉันจะนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้เรามีกิจกรรมเปิดตลาดเกษตรอินทรีย์แม่โจ้ค่ะค่ะขอเชิญทุกท่านนะคะเข้าร่วมกิจกรรมเปิดตลาดเกษตรอินทรีย์แม่โจ้กินของเมืองฟังซอพอกาดอินทรีย์เยือนถิ่นเกษตรแม่โจ้ค่ะวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ณ ตลาดเกษตรอินทรีย์แม่โจ้ค่ะ ซึ่งก็อยู่ติดกับถนน เชียงใหม่พร้าวนะคะ อยู่เยื้องๆกับธนาคารกรุงไทยค่ะ สาขาแม่โจ้นะคะ ค่ะ ซึ่งก็จะพบกับกิจกรรมและบูธจำหน่ายสินค้ามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่ได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะคะ มาตรฐานเกษตรปลอดภัย สินค้าสมุนไพร สินค้าโอท็อป ต้นไม้ ตลาดชุมชนนะคะ รวมถึงวัสดุเกษตร และก็อาหารเครื่องดื่มขนมผลไม้พร้อมทาน และตลาดนัดคาวบอยด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังท่านใดที่ว่างเว้นภารกิจก็เรียนเชิญนะคะ เชิญมาร่วมกิจกรรมเปิดตลาดเกษตรอินทรีย์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้กันค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ค่ะท่านผู้ฟังคะและในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็จะได้จัดโครงการสืบสานป๋าเวณีปีใหม่เมืองค่ะ เป็นพิธีดำหัวผู้อาวุโสและอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยก็ได้จัดเป็นประจำทุกปีนะคะ เพื่อที่จะ สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของล้านนาสืบไปนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ กิจกรรมเราเริ่มตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้านะคะ ทางคณะผู้บริหาร อธิการบดี รวมถึงคณะกรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้นะคะ ก็จะได้ประกอบพิธีสักการะดำหัวเจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีการประกวดขบวนแห่เครื่องดำหัวของแต่ละหน่วยงานค่ะ เพื่อที่จะเคลื่อนขบวนแห่เครื่องดำหัวของแต่ละคณะแต่ละสำนักมายังอาคารแผ่พืชที่จะมาร่วมประกอบพิธีดำหัวนั่นเองนะคะ โดยได้รับเกียรติจากดร.อำนวยยศสุข นายกสภามหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นประธานในพิธีค่ะ ซึ่งท่านรองศาสตราจารย์ดร.วีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ท่านก็จะเป็นผู้แทนกล่าวขอขมาและขอพรท่านผู้อาวุโสนะคะ มีรองอธิการบดี มีผู้บริหาร รวมถึงตัวแทนของบุคลากรค่ะ ก็จะมาประเคนของดำหัวพร้อมๆกันนะคะ และท่านนายกสภามหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ท่านดร.อำนวยยศสุข ท่านก็จะได้ให้พรปีใหม่ให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ซึ่งแต่ละคณะแต่ละสำนักก็จะเข้าขอพรจากผู้อาวุโสและอธิการบดีนะคะ ก็ถือเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ นี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนะคะ เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามนี้ต่อไปค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ฟังคะท่านผู้ฟังพร้อมที่จะไปมันกันหรือยังคะเตรียมพร้อมกับกีฬาหมัดมวยค่ะมันทุกหมัดจริงๆนะคะงานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดกับการจัดการแข่งขันศึกกำปั้นสถานโลกร่วมฉลอง เก้าสิบ ปีมหาวิทยาลัยแม่โจ้แฟนหมัดมวยไม่ควรพลาดเลยนะคะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะก็ได้มีการเตรียมจัดศึกกำปั้นสถานโลกร่วมฉลอง เก้าสิบ ปีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะซึ่งการจัดการแข่งขันชกมวยศึกกำปั้นสถานโลกในครั้งนี้นะคะเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์งานเกษตรแม่โจ้ เก้าสิบ ปีเกษตรอาหารสุขภาพนะคะซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้นวัตกรรมให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนรวมถึงกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมศักยภาพ ห้า เอฟ นะคะนั่นก็คือ Food หรืออาหาร ฟิล์มภาพยนตร์และวิดีทัศน์นะคะเรื่องราวของ F Fashion นั่นก็คือการออกแบบแฟชั่นไทยนะคะ Fighting นั่นก็คือเรื่องของการศิลปะการป้องกันตัวแบบไทยๆรวมถึง Festival นั่นคือเทศกาลและประเพณีไทยค่ะโดยเราจะจัดงานใหญ่ในธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งการจัดชกมวยในครั้งนี้นะคะก็เป็นการประเดิมประชาสัมพันธ์นะคะสร้างการรับรู้ว่าเราจะมีงานใหญ่โดยงานชกมวยศึกกำปั้นสถานโลกฉลอง เก้าสิบ ปีมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะซึ่งรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะก็จะนำเข้ามูลนิธิพัฒนามหาวิทยาลัยแม่โจ้เพื่อใช้ในการพัฒนาวงการศึกษาและสร้างประโยชน์คืนสู่สังคมต่อไปนะคะซึ่งการจัดการแข่งขันมวยนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะท่านผู้ฟังทั้งมวยไทยป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ การแข่งขันชิงแชมป์โลกมวยไทยนะคะและรวมถึง มวยอื่นๆอีกหลายรายการเลยค่ะซึ่งก็เป็นการส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ในรูปแบบของมวยไทยและมวยสากลและยังเป็นการส่งเสริมวงการกีฬามวยของไทยให้ก้าวไกลในระดับสากลส่งเสริมให้มวยไทยเป็นกีฬาที่สามารถสร้างมูลค่าเศรษฐกิจคู่ไปกับสังคมไทยได้ด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับการจัดการแข่งขันนะคะก็มีรายการหลักอยู่หกคู่ค่ะที่มีการประกบคู่เอกป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ Pan Pacific รุ่นไลท์เวทระหว่างเผด็จศึก จี พี พี เรือใบไข่มุกนะคะซึ่งขณะนี้เป็นแชมป์ ไอ บี เอฟ Pan Pacific ค่ะจะพบกับอัลยูทูกรนะคะซึ่งเป็นผู้ท้าชิงจากชาวฟิลิปปินส์นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกมวยไทย ไอ บี เอฟ รุ่นเฟเธอร์เวทนะคะการแข่งขันมวยหญิงกำปั้นล่าฝันรุ่นแบนตัมเวทการแข่งขันกำปั้นล่าฝันมุ่งสู่บัลลังก์โลกนะคะกำปั้นล่าฝันรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทและกำปั้นล่าฝันรุ่นมิดเดิลเวทนะคะรวมถึงการชกมวยไทยดาวรุ่งและมวยคาดเชือกด้วยนะคะซึ่งตามโปรแกรมการแข่งขันก็จะมีมวยคาดเชือกถึงห้าคู่ค่ะคู่เอกก็จะเป็นยอดยิ่งศิษย์เจ๊พินนะคะพบกับ หม่องจอแดเมียวดีและส่วนรองคู่เอกเป็นช้างศึกบุญล้านนามวยไทยนะคะพบกับจ่อเมียวดีเมียวดีนะคะก็มาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นมวยคู่หลักถึงหกคู่คู่ที่หนึ่งจะเป็นรายการกำปั้นล่าฝันมุ่งสู่บัลลังก์โลกรุ่นฟลายเวทกำหนดหกยกระหว่างฟ้าคำราม จี พี พี เรือใบไข่มุกนะคะจะพบกับฉัตรชัยกรลำพูน คู่ที่สองค่ะก็จะเป็นคู่ป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกรุ่นไลท์เวทกำหนดสิบสองยกนะคะท่านผู้ฟังระหว่างเผด็จศึก จี พี พี เรือใบไข่มุกนะคะพบกับอัลยูทูกรชาวฟิลิปปินส์คู่ที่สามค่ะชิงแชมป์โลกมวยไทย ไอ บี เอฟ รุ่นเฟเธอร์เวทนะคะกำหนดห้ายกระหว่างทองทวัฒน์เพชรเหรียญทองจะพบกับโจเดวิดสิทธิ์ไทยแลนด์นะคะซึ่งเป็นนักชกชาวสหรัฐอเมริกา และคู่ที่สี่นะคะมวยไทยกำปั้นล่าฝันรุ่นแบนตัมเวทกำหนดสี่ยกนะคะระหว่างเพชรกำไลขุนศึกพระนเรศวรค่ะจะพบกับฐานเฉินอี้เป็นนักชกชาวจีนนะคะและยังเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้วยค่ะท่านผู้ฟังค่ะคู่ที่ห้านะคะเป็นรายการกำปั้นล่าฝันรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทกำหนดชกหกยกนะคะระหว่างซูเมเจอาร์มวยไทยพบกับนำสุขบุญลานนามวยไทยค่ะและคู่ที่หกค่ะรายการกำปั้นล่าฝันรุ่นมิดเดิลเวทนะคะกำหนดชกหกยกระหว่างทรอยโอเมเล่ชาวออสเตรเลียนะคะจะพบกับจางเฉิงชาวจีนค่ะ ค่ะสำหรับมวยไทยดาวรุ่งนะคะก็มีด้วยกันถึงห้าคู่ค่ะโดยคู่เอกนั่นก็คือธนชาติสิทธินายกพันศักดิ์นะคะพบกับฉมวกเพชรพักยก ที เอช นะคะ รองคู่เอกจะเป็นเงาพยัคฆ์ The Bear Fight Club นะคะพบกับเพชรภูเงินเทศบาลแม่ปืนค่ะและมีคู่ไฮไลท์อีกคู่หนึ่งนั่นก็คือเป็นการแข่งขันมวยไทยชิงแชมป์โดยคุกกี้มอแม่โจ้นะคะซึ่งน้องเขาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะพบกับภาวิดาสิทธินายกสว่างซึ่งงานนี้ค่ะท่านผู้ฟังไม่ควรพลาดเลยจริงๆเพราะชมฟรีนะคะชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยณเวทีมวยชั่วคราวศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะนอกจากนั้นก็ยังมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันทางสถานี เจ เค เอ็น สิบแปด นะคะและรับชมผ่าน Facebook Fanpage ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะรับรองว่ามันทุกหมัดจริงๆค่ะท่านผู้ฟังค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะเราไปดูสภาพอากาศกันบ้างนะคะเมื่อพูดถึงสภาพอากาศในช่วงนี้ถือว่าย่ำแย่มากเลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่และในเขตภาคเหนือนะคะค่าฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ยังคงอยู่ในสถานการณ์วิกฤตกันเลยทีเดียวท่านผู้ฟังก็ ต้องดูแลตัวเองกันมากๆเลยนะคะอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อช่วยกรองฝุ่นควันเหล่านี้ด้วยแต่ดิฉันเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะที่ใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งวันก็อาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวจนไม่อยากจะสวมใส่ก็มีนะคะแต่จะดีแค่ไหนคะท่านผู้ฟังถ้าเกิดว่าเรามีตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของหน้ากากอนามัยให้สามารถกรองฝุ่นได้มากขึ้นรวมทั้งมีสารป้องกันเชื้อโรคและที่สำคัญค่ะช่วยให้เรารู้สึกสบายผ่อนคลายนะคะจนเราสามารถสวมหน้ากากอนามัยที่จะสู้ฝุ่นและสู้เชื้อโรคได้ทั้งวันโดยไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ ท่านผู้ฟังคะวันนี้ดิฉันมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังอีกแล้วนะคะเราไปฟังผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดินันท์นันตังอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์หอมชื่นแมสสเปรย์นะคะท่านจะมาเล่าถึงผลิตภัณฑ์หอมชื่นให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักกันค่ะ
ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า หรือปัญหาในการที่เราเผชิญกับตัวโคโรนาไวรัสที่จำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดทั้งวันนะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะครับ ไม่สะดวกสบาย แล้วก็หน้ากากอนามัยที่เราใช้อยู่นะครับ ประสิทธิภาพในการกรองอาจจะไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นที่มาของตัวนวัตกรรมหอมชื่นแมสสเปรย์ นวัตกรรมตัวหอมชื่นแมสสเปรย์ตัวนี้นะครับ ทางคณะวิจัยของผมนะครับ ได้ช่วยกันคิดค้นมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกรองของตัวหน้ากากอนามัยนะครับ หน้ากากผ้าหรือแม้แต่หน้ากาก เอ็น เก้าห้า นะครับ ให้ประสิทธิภาพการกรองที่ดีขึ้น ตัวหอมชื่นแมสสเปรย์นะครับ มีคุณสมบัติพิเศษก็คือมีสารเคลือบนะครับ ซึ่งสารเคลือบตัวนี้เป็นเกรดทางการแพทย์นะครับ ซึ่งสามารถช่วยทำให้เส้นใยนะครับ หรือช่องว่างของเส้นใยนะครับ เล็กลงและประสิทธิภาพการกรองดีขึ้น สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งนี้ในตัวสารเคลือบตรงนี้นะครับ พอสเปรย์ไปตรงหน้ากากนะครับ ก็จะช่วยทำให้ตัวหน้ากากเนี่ยมีประสิทธิภาพการกรองที่ดีขึ้นและแห้งไวนะครับ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติ พวกยูคาลิปตัสหรือสเปียมินต์นะครับ ช่วยทำให้มีกลิ่นหอมสดชื่นนะครับ เวลาสวมใส่นะครับ หน้ากากอนามัยก็จะรู้สึกไม่อึดอัดนะครับ และสุดท้ายนะครับ ยังมีส่วนประกอบของสารต้านเชื้อโรคนะครับ เพื่อป้องกันตัวไวรัสแบคทีเรียต่างๆ ที่มาเกาะอยู่บนแมสนะครับ ทำให้ผู้สวมใส่นะครับ รู้สึกปลอดภัยและก็มั่นใจในการสวมใส่มากขึ้นครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดินันท์นันตังเป็นอย่างสูงนะคะวันนี้ท่านมาแนะนำผลงานดีๆมีประโยชน์ที่สามารถใช้ได้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เลยค่ะท่านผู้ฟังเป็นยังไงกันบ้างคะพอได้รู้จักผลิตภัณฑ์หอมชื่นแมสสเปรย์แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลองใช้กันเลยใช่ไหมคะอะค่ะท่านผู้ฟังท่านใดนะคะที่สนใจในผลิตภัณฑ์หอมชื่นแมสสเปรย์นะคะซึ่งเป็นผลงานทีมวิจัยของทางคณะวิทยาศาสตร์ค่ะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมที่ร้านไซช็อปคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้นะคะหรือโทรศัพท์มาที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม แปด เจ็ด สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง ค่ะค่ะก็ลองเลือกหาไปใช้ดูนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตในสถานการณ์วิกฤตท่ามกลางฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ในขณะนี้ได้ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้นะคะรายการรอบรั้วแม่โจ้ก็หมดเวลาอีกแล้วค่ะเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะคะในสัปดาห์หน้าทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้สำหรับวันนี้ดิฉันสุจิตราราชจันทร์จากฝ่ายสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
รู้รอบรอบรู้กับรายการรอบรั้วแม่โจ้
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
เป็นคอนเซปต์สำคัญของรายการและสถานีวิทยุมก.ทั้งสี่ภูมิภาคนะครับพยายามเอาเรื่องราวที่เป็นประโยชน์มาให้คุณผู้ฟังได้รับรู้แล้วก็ศึกษาเรียนรู้เอาไปปรับใช้นะครับเพราะว่าการสร้างชีวิตที่มีความพอเพียงสร้างชีวิตที่มีความมั่นคง นะครับมันจะมีความปลอดภัยและมีภูมิคุ้มกันได้ดี อันนี้สำคัญมากนะครับน้อมนำมาเอาศาสตร์แห่งแผ่นดิน ศาสตร์ของพระราชา นะครับ ตามแนวทางที่ เป็น target หรือว่าเป้าประสงค์สำคัญเลยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับที่สร้างบัณฑิตออกมาแต่ละรุ่นแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยก็ต้องตอบโจทย์การพัฒนาสังคมประเทศชาติที่มีความยั่งยืนในระยะยาวพี่น้องประชาชนสามารถ ใช้ชีวิตอย่างมีภูมิคุ้มกันอันนี้สำคัญเลยนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เดือนนี้นะครับเมษายนหลังจากเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ บ้านเฮานี่นะครับ ปีใหม่เมืองทางเหนือนี่นะครับเนาะก็จะเป็นยังห้องเป็นเป็นห้องเวลาของนั่น ทุกท่าน ที่จะใช้เวลานี้ไปสู่มาคารวะนะขอศีลขอปอนรดน้ำดำหัวคนเฒ่าคนแก่ญาติมิตรที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชานะครับ ก็เป็นธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติอันดีงามที่เราสืบทอดกันมาซึ่งถือว่าเป็นรากเหง้าทางวัฒนธรรม อย่างที่ดีๆนะครับ เราน่าจะสร้างความภาคภูมิใจและส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ให้ลูกๆหลานๆนะครับที่บรรพบุรุษได้สร้างมา ชนชาติใดนะครับบ่มีรากเหง้าบ่มีวิถีวัฒนธรรมอันงดงามชนชาตินั้นก็ไร้ซึ่ง ความเป็นประวัติศาสตร์ที่ดีนะครับบ่มีประวัติศาสตร์ย่อมบ่มีอนาคตครับ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต มันจะรังสรรค์เข้าสู่ปัจจุบัน และปัจจุบันก็จะพัฒนาไปสู่อนาคตที่ดีงามไปตัว ช่วยกันดูแลนะครับความเป็น มรดกไทย นะครับที่งดงามเนี่ยส่งต่อกันไป เราภูมิใจในความเป็นชาติแต่สำคัญที่สุดครับ อย่ามัว ลงไปกับเรื่องของการ สร้างปัญหาเนาะเหมือนกับ เอาไฟมาไหม้บ้านถูกเก่านะฮะเล่าขวัญครอบครัวให้คนอื่นฟังไงประมาณความในเอาออกความนอกเอาเข้านี่นะมันจึงบ่ดี นะครับ ความเป็นปึกแผ่นรักสามัคคีปองดองกันสำคัญที่สุดครับชาติใดบ่มีความรักสามัคคีปองดองชาตินั้นจะล่มสลายได้อย่างรวดเร็ว และเป็นช่องโหว่สำคัญสำหรับปัญหาความมั่นคงของประเทศเลยนะครับ อันนี้ก็ปูจากกันไปก็ฝากคุณผู้ฟังได้คิดได้อย่างตัวนะครับเนาะยุคสมัยมาเดียวมันมีความละเอียดอ่อนนะครับอ่อนไหวง่ายนะครับเรื่องของความคิดความเชื่อ อย่างต่างๆมากมายนะยุคนี้ เข้าสู่เรื่องของการเลือกตั้งโดยบรรยากาศการหาเสียงกันเต็มที่เต็มตัง ก็พินิจพิเคราะห์ให้ดีครับจะไปหลงคารมเพื่อมันนักนะครับเพราะว่า มันมี เปิ้นห้องนิยามของการหาเสียงหรือวิถีของนักการเมืองอย่างหนึ่งคือว่าเนี่ยอย่างจะใดก็ได้วิธีใดก็ได้ นะครับ เพอเพอผิดกฎหมายก็ต้องยอมแต่เนี่ยจึงใดมือจับได้เพื่อเอาชัยชนะจากการเลือกตั้งให้ได้ครับเพราะผู้ที่ชนะการเลือกตั้งจะเป็นผู้ครอบครองอำนาจ ในการจัดสรรต่างๆ ผู้แพ้คือผู้แพ้นะครับอันนี้เป็นว่าจะอันเพราะนั้นสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่เป็นไปนะครับมันจะบ่เหมือนกัน เราอาจจะเห็นแค่ฉากฉากหนึ่งนะครับแต่ความเป็นไปของวิธีการดำเนินงานของ มิติทางการเมืองมันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งเพราะนั้นต้องรู้เท่าทันครับพี่น้องประชาชนต้องฉลาดพอ ต้องหูตันพออย่าตกเป็นเครื่องมืออย่าตกเป็นเหยื่อเด็ดขาดเพราะฉะนั้นพี่นี่พี่ข้อให้ดีเพื่อประเทศชาติและลูกหลานของเราในอนาคตครับอันนี้ฝากกันไว้ตัวเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาคมที่จะถึงนี้ตัวนะครับเนาะช่วงนี้อากาศร้อนครับร้อนแต่ร้อนว่าก็ดูแลสุขภาพตัวนะครับ ฝนฟ้ามาน้อยตัวนะครับเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งทางภาคการเกษตรว่า ปีหน้า น้ำต้นทุนจะลดลงแน่นอนเพราะปีนี้ฝนฟ้ามาน้อยนะครับน้ำต้นทุนที่ใช้อยู่ก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับความร้อนอากาศที่ร้อนอุณหภูมิที่สี่สิบสามองศาอัพเนี่ยนะครับโอ้โหหมดเลยป้าสักเตื้อ น้ำก็มีสิทธิ์ที่จะระเหยขึ้นไปแหมเพราะนั้นนอกเหนือจากอุปโภคบริโภคแล้วนะครับธรรมชาติก็เนี่ยคือ อ่าเหมือนกับลงโทษเราอะทุกสิ่งอย่างเกิดจากน้ำมือของมนุษย์ทั้งนั้นทั้งสิ้นนะครับ ก็ฝากกันไว้ตัวครับช่วยกันครับถ้าเราบ่ช่วยกันบ่ฮู้ว่าใครจะช่วยเรา รู้รักสามัคคีช่วยกัน ดูแลพื้นแผ่นดินบ้านเรานะครับวิถีชีวิตทุกสิ่งอย่างลูกหลานตานเต้าก็จะได้มี อนาคตที่ดีตัวนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับฟังรายการนะครับก็เดี๋ยวสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นเราก็ก้อยเป็นก็ก้อยไปนะด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างซึ่งเราจะพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้นะครับทำให้ดีกว่าที่ผ่านมานะครับก็จะเอาสิ่งดีๆมาฝากจะไปลืมติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดฟังนะครับมีอย่างเอื้นจากันบอกเหมือนลูกเป็นหลานนะครับบอกมาได้ที่นี่ครับสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ผมพัฒเมธตันรักษาและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสุขภาพดีแข็งแรงทุกท่านลาไปก่อนครับสวัสดีครับ